ครับ
สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาที่อำเภอ อำเภอปงนะครับ จังหวัดพะเยานะครับ จะพูดผิดเรื่อยนะฮะถ้าเป็นอำเภอปัวนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ จังหวัดน่านนะ
จังหวัดน่านครับ
ถ้าปงนี่พะเยานะอ่า วันนี้เรามาติดตามนะครับ แปลงนา แปลงนาที่ใช้เทคนิคเปียกสลับแห้งแกล้งข้าวแล้วก็มีการเลี้ยงแหนแดงด้วยนะครับ ก็ที่นี่นะครับ เป็นแปลงนาพี่สมชาย เราเอาแหนแดงนะครับ มาจากกำแพงเพชร ก็เอามาแบ่งกี่กรัมครับ ที่ส่งมาให้
ประมาณสัก ห้าหกกรัมเลยครับ
เก้าห้าหกกรัม
ครับ
ตอนนี้ห้าหกกรัมนะครับ ลองลองแพนกล้องดูนะครับ เพียบเลย นะครับ ตอนนี้แหนแดงขยายไวมากนะครับ วิธีการเลี้ยงแหนแดงก็ง่ายๆนะครับ เลี้ยงในที่ร่มนะครับ แล้วก็น้ำไม่ลึกมาก แล้วก็ต้องไม่มีปลาด้วยเพราะปลาชอบกิน นะครับ อันนี้เริ่มต้นจากแหนแดงห้าหกกรัมนะครับ ตอนนี้เต็มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยยูเรียโดยธรรมชาติเลย อันนี้เจ้าของนาเป็นเจ้าของ
ครับผม
นะครับ คือแหนแดงเนี่ย นะครับ แหนแดงคุณสมบัติก็คือตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาไว้ที่ตัวนะครับ หลังจากปักดำเราก็ไปหว่านในแปลงนา นะครับ มันก็จะคุมหน้าดินแล้วก็ลดการใช้ยาคุมยาฆ่าหญ้า แล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโกยแหนแดงนะครับ จากที่นี่เนี่ยเพื่อไปหว่านในแปลงนาต่อ นะครับ เชื่อไหมครับว่าจากแหนแดงห้าหกกรัม ตอนนี้นี่มีมีเป็นตัน <laughs> นะครับ มีเป็นตัน
อ่า
นะครับ
เอาออกสามรอบแล้ว
อันนี้เอาออกไปสามสี่รอบแล้วนะครับ คือคือแหนแดงเนี่ยถ้ามันแน่นๆเนี่ยต้องทยอยเอาออก
ครับผม
ไปหว่านในนา นะครับ ทยอยเอาออกไปหว่านในแปลงนา แล้วใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับตราบใดที่เราไม่ใช้ยาคุมยาฆ่าหญ้าในระบบการทำนา นะครับ ก็จะมีเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาช้อนกันนะครับ เดี๋ยวช็อตนี้พอก่อนนะ